ภูมิปัญญาชาวบ้านไล่นกนะครับ ไล่นกเขานกกวักนก กระจอกที่จะมากินข้าวที่เราหว่านไว้นะครับ โดยใช้ธูป ผูกไว้กับลูกปิงปองนะครับ จุดไฟไว้นะครับ สักช่วงถ้านกมาได้ยินเสียงลูกปิงปอง ระเบิดขึ้นมันก็จะหนีไปนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับใช้ไล่นก เวลาเราหว่านข้าวใหม่ๆนะครับ ไม่ให้นกมารบกวนนะครับ เพื่อให้ข้าวออกดีนะครับ ใช้ธูปปัก ไว้อย่างนี้ ในช่วงเช้าหรือกลางวันและตอนเย็นนะครับ ปักบ่อยๆ โดนเสียงดังหลายๆรอบนกก็จะไปมารบกวนนะครับ ข้าวหว่านใหม่ต้องมีการป้องกัน พวกมดพวกนกด้วยนะครับ มดก็ใช้ยาเบื่อ ปูนขาวมาล่อรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสติ๊กไว้ไล่นก มาดูเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ จุดธูปไว้อย่างนี้ นะครับ สักพัก ธูปก็จะระเบิด นี่คือระเบิดไล่นกนะครับ จุดไว้ สักพักก็จะระเบิดนะครับ นกก็จะหนีไปไกลๆ อีกอย่างเราก็จะใช้เทป เทปซีดีเก่านะครับ มัดห้อยไว้ติด หลักไว้อย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ติดอย่างนี้นะครับ เวลาลมมาพัด ปลิวไปปลิวมา ก็จะมี ให้เห็นแสงวูบวาบวาบนกก็จะกลัวนะครับ ติดเป็นจุดเป็นจุดทำข้างแปลงนาไว้นะครับ อีกอย่างเราก็จะใช้ ตะข่ายดักนกด้วยนะครับ ข่ายดักนกไว้ นกกระจอก นกเขา นก กวักนะครับ เมื่อบินมาก็จะโดนตะข่าย นะครับ ป้องกันให้ข้าวออกก่อน ใช้เทปซีดีก็ได้ ลองทำดูได้เลยนะครับ หาซีดีเก่าๆมา ปลูกไว้หลายๆจุดนะครับ ลองทำดูนะครับ ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ สักสามวันห้าวันข้าวก็จะออกแล้ว ป้องกันไว้ก่อนนะครับ